สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวสวนเกษตรทฤษฎีใหม่ หลังจากกวาดโคนแล้วเปิดตาดอกฝนนำตลอดเลยครับพี่น้อง เนี่ย ตกแบบ โอ้ย สุดยอด รอบนี้บ่ได้ เอารอบหน้า ฝนกวาดโคนแล้ว กลับมาเปิดตาดอก เปิดตาดอกได้สองมื้อ นำลงมานี่ครับ นี่ นำแต่เมื่อคืนนี่ครับ ฝนดีแฮง ปีนี้ แปดสองหนนี่ ปกติว่าแปดสองหนมันสิแล้ง แต่ว่าปีนี้บ่ได้หดสวนมาตั้งแต่เก็บผลผลิตแล้วครับพี่น้อง นี่ล่ะ มันบ่ตกซื่อๆ ลมพร้อม สำหรับผู้พี่น้องเขาบ่ได้เกี่ยวเนี่ย โอ้ย ลมคักแล้วนี่ ตกแบบนี้ ลมเป็นเตอเลยนะครับพี่น้อง ลมคัก บานก็รอลุ้นต่อไปครับพี่น้อง ถ้าออกพรรษาแล้ว นี่มันก็ตกเนาะครับพี่น้อง มันก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปว่ามันสิหนาวแบบใด เก็บกวาดโคนต่อ เปิดตาดอกต่อ แต่ว่าผู้โสบสารไว้นี่ ถ้าฝนตกแบบนี้ก็ยอดไหลกันนะครับพี่น้อง ยอดไหล อยู่นี่ก็ อยู่นี่ไหลครับ แน่นอนครับ เพราะว่ามันตกแฮงนะครับ ตกแบบเมื่อคืนนี่สามมื้อซ้อนครับพี่น้อง ตกมานี่สามมื้อซ้อนละ ก่อนออกพรรษานะครับ คืนออกพรรษา มื้อนี้อีกนะครับ ตกทั้งตกทั้งลม เห็นบ่ ลมกระโชกแรง ลุ้นกับฟ้ากับฝนขนาดเลยครับพี่น้อง ปลูกทุเรียนเนี่ย ลุ้นฝนแล้งกับพิษ ฝนตกกับลม โอ้ย เมื่อยตัว ลุ้นหมดคุอย่างครับ ลุ้นฝนแน่ ลุ้นลมแน่ พายุแน่ โอ้ย ตกแฮงครับนี่ คราวเดียวครับ พอดีหดสวนฮอดปีใหม่มั้ง หลังจากเปิดตาดอกแล้วนำสี่มื้อซ้อนเลยครับนี่ เนี่ย เบิ่งเอา <laughs> ทุเรียน มีลุ้นกับดินฟ้าอากาศ เก็บทุเรียนครับ มีลุ้นตลอดครับ ปีนี้ก็ฝนดีขนาด หลังจากกวาดโคนเปิดตาดอกเลยครับพี่น้อง ฝนนำมาติดต่อกันอยู่อาทิตย์หนึ่งครับพี่น้องนี่แหละครับ บ่เป็นหยังครับ ภัยธรรมชาติครับ ดีกว่า อันยังดีกว่าแบบ เปิดตาดอกได้ออกเป็นตาปูมาฝนตกแบบนี้ครับ ก็คือยุบไปเลยนะ กะ ตอนนี้มันกะ เฮาก็ตัดหญ้ากวดโคนใหม่ครับพี่น้อง แล้วก็มันอากาศ ถ้าอากาศหนาวกระทบรอบนี้ ก็อาจสิมีลุ้นเปิดตาดอกครับพี่น้อง เบิ่งมันอากาศนำครับ ตัวนี้ ว่านลมแฮงนะครับ ลมแฮง ลมแฮงพายุครับพี่น้อง เขาเอิ้นว่าลมกระโชกแรงนะครับพี่น้อง นี่ก็ผลงานของลมปีที่แล้วเลยครับพี่น้อง นี่บ่แม่นเกิดจากหยังเด้ ผลงานของปีที่แล้ว ลมพัดต้นบิดต้นแตกนะครับพี่น้อง นี่แหละคือผลงานของทางธรรมชาติครับ เฮาแก้ปัญหากับภัยธรรมชาติบ่ได้ แต่ว่าการเฮ็ดดอกนี่เฮากะเฮ็ดบ่ได้รอบนี้ก็รอบหน้าครับพี่น้อง เฮาเปิดตาดอกรอบนี้บ่ได้ก็รอบหน้าครับ กวดโคนครับ เพราะว่าปีที่แล้วก็เฮ็ดอยู่ถึงสองสามครั้งครับพี่น้อง ปีที่แล้วนี่ นี่ละเทคนิคของการเฮ็ดทุเรียนครับ บ่แม่นว่าเฮ็ดรอบหนึ่งก็สิได้เลย ผู้ใดเฮ็ดได้รอบหนึ่งก็ถือว่าฟลุกนะครับพี่น้อง มันก็เกี่ยวกับอากาศฟ้าฝนนำ ลมนำครับพี่น้อง บางเทื่อกำลังสิได้ ลมพัดมา พายุพัดมากะหัก ม่วนพายุ ม่วนลมธรรมชาติเนี่ยมันจั่งแก้ไขบ่ได้ครับ ม่วนฝนนี่ รอบนี้บ่ได้ รอบหน้าเฮาก็เอาครับพี่น้อง ภัยธรรมชาตินี่มันจะแก้ยาก นี่เบิ่งมื้อนี้ มื้อคืนนี่ ว่านี่ตกวันฟ้ารั่วครับ เทิงตกเทิงลมครับ ผลเสียของฝนตกลมครับพี่น้อง พายุนี่เป็นตาย้านครับ เจอปลูกทุเรียนนี่ ผู้ใดบ่เจอพวกพายุพาหยังก็ดีครับพี่น้อง นี่ครับ ผลงานของลมมื้อวานครับพี่น้อง นี่ ต้นนี่ 2 ปีกว่าครับพี่น้อง ขาดเลยเลยครับพี่น้อง นี่ รากข้างบน รากข้างล่างขาดเลยครับพี่น้องนี่ เอาขึ้นนี่ก็ต้องพยุงแล้วก็ไม้ค้ำแล้วครับพี่น้อง ไม้ไผ่ค้ำเบิ่ง แล้วก็กบ เอาดินมาถมเหง้าอีกเพียพี่น้องครับ แล้วก็หดน้ำ บ่ฮู้ว่า เฮาก็ต้องเอาขึ้นเบิ่งครับว่ามันเป็นจั่งใดครับ แต่ว่าฮากยังบ่ได้ขาดเบิดนะครับ ต้นนี่มัน 2 ปี ถ้าแบบทุเรียนแบบ 4 ปี 5 ปี คือปีที่แล้วนี่ ขาดจ้ำเหง้าเรียบร้อยเลยครับ ตัวนี้ก็สิพอพยุงขึ้นได้อยู่ แต่ว่าก็สะบักสะบอมนะครับพี่น้อง ถ้าได้ขาดฝั่งหนึ่งแล้วนี่แหละ ผลงานของพายุครับพี่น้อง นี่แหละ ต้นนี้ก็ 2 ปีกว่า ภัยธรรมชาติมันหลีกเลี่ยงบ่ได้ แต่ว่าเฮาก็ต้องเฮ็ดดีที่สุดครับพี่น้อง ผู้ใดปลูกทุเรียนแล้วพายุบ่ผ่านก็ถือว่าโชคดีเด้อครับพี่น้อง พายุบ่ไปปองนั่นนะ ถือว่าโชคดี เพราะว่าภัยธรรมชาติมันหลีกเลี่ยงบ่ได้ เพราะว่าอยู่นี่มันก็สิอยู่โน่นนะครับพี่น้อง มาเห็นบ่วิวมัน โอ้ย นะครับ ภัยธรรมชาติหลีกเลี่ยงบ่ได้ ถ้าเป็นกล้วยเป็นหยังที่พายุมา ถึงต้นใหญ่มันสิหัก มันก็ยังมีหน่อมีหยังอยู่นะครับพี่น้อง นี่ล่ะคือเอิ้นว่าภัยธรรมชาติที่หลีกเลี่ยงบ่ได้ครับ เพราะว่าเฮ็ดทุเรียนนี่มันก็ต้องจังหวะเวลา ถ้าพายุบ่มา บ่มาเฮ็ดทุเรียนเฮาก็บ่ได้เสียหายครับ เกิดมันเสียหายหลายๆ ก็เคยเบิ่งอยู่ดอกครับ เคยเบิ่งในหลายคลิปอยู่ครับ ซ้ำปลูกใหม่นะครับพี่น้อง ทุเรียน คืออยู่สวนช่องเกษตรทฤษฎีใหม่ปีที่แล้วนี่ก็ต้นนั้นก็ 5 ปีครับ 30 ลูกขาดจำเหง้า ก็เฮ็ดหยังบ่ได้ครับ ก็ปลูกใหม่ครับพี่น้อง นี่ล่ะคือภัยธรรมชาติครับ หลีกเลี่ยงบ่ได้ ป้องกันก็บ่ได้ นี่ครับ ฝนตกถึงเฮาเสียรอบนี้เอาดอกบ่ได้ เฮาก็เอารอบใหม่ครับพี่น้อง นี่เขาเรียกว่าเฮาทำความสะอาดกวาดโคนเปิดตาดอกครับ ถามว่ามีการลงทุนบ่ครับ ก็มันก็ลงทุนอยู่แล้วครับ เปิดตาดอก มันก็บ่เป็นหยังครับ เปิดใหม่ นี่เห็นบ่ ภัยธรรมชาติปีที่แล้วครับพี่น้อง แผลหมู่นี่เกิดจากภัยธรรมชาติเด้อครับนี่ ลมมาแฮงบิด บิดต้นบิดครับ ต้นแตกบิด ปีนี้ก็เนื้อกำลังสิโป่งขึ้นมานี่ครับ ก็ฉีดยากันเชื้อราเนี่ย ที่แน่ๆก็ฉีดกอแก้วนะครับ เขานี่เนื้อโป่งเร็วครับ โปรตีนพืชนี่แหละครับพี่น้อง บางต้นนี่แตก ก็ฉีดเข้าในน้ำใบน้ำลำต้นนำครับพี่น้อง ว่านก็ตกแบบ โอ้ ว่ามันฟ้าฮั่วครับพี่น้อง ว่ามันฟ้าฮั่ว ตกแฮงครับ ใบนี่บิดเบิดครับ เทิงลมเทิงหยังนี่แหละครับ ลมมันบิดใบ บิดใบนะครับพี่น้อง ใบบิด พี่น้องก็เห็นอยู่ดอก ง่าบิดง่าหยังนะ บางดีได้บ่ง่าบ่ฉีกครับพี่น้อง บางกิ่งก็โยงกิ่งไปแล้วนะครับ นี่นะ โยงกิ่งซอย ถ้าลมมาแฮงใบง่าสีฉีกสีบิดนะครับพี่น้อง นี่ละ บาดนี้ก็สิตัดหญ้าที่ครับ ถ้าหนาวมานี่ก็ตัดหญ้ากวาดโคน หยุดน้ำต่อครับ เพราะว่าปีนี้ฝนดีแฮงครับพี่น้อง ดีเกินเหตุ ดีจนออกพรรษานำอยู่อาทิตย์หนึ่งสดสอนเลยครับนี่ ตั้งแต่ก่อนออกพรรษาครับ ปล่อยง่ายตั้งแต่เปิดตาดอกมาครับ จักมื้อเด้อบุนี่ นี่ เปิดตาดอกมาตกตลอดเลยครับ ตกทุกมื้อ เพราะว่ารอบแรกหยุดไป 10 มื้อ ก็เปิดตาดอก เปิดตาดอกแล้วก็ฝนนำเลยครับนี่ นี่ครับ ต่อไปก็หยุดน้ำต่อ ดูแลแมลง เพลี้ยไฟ ไรแดงต่อนะครับ ใบมันเขียวเข้มนะนะ ทุเรียนเฮาสิใบเฮาสมบูรณ์ มันเฮาก็รักษาแมลงได้ ม่วนอื่นก็บ่มีปัญหาหรอกครับพี่น้อง ถ้าเฮารักษาแมลง เพลี้ยไฟไรแดง แล้วก็เชื้อรา ราสนิม ราน้ำค้าง ใบทุเรียนเฮาก็สมบูรณ์ครับ ถ้ารักษาม่วนบ่ได้ยากเลยครับพี่น้อง นี่ล่ะ ใบเฮาก็สิบ่งาม เพราะว่าต่อไปนี่ถ้าหนาวมานี่แดดๆนี่ครับ ระวังที่สุดครับ ต่อไปก็สิไรแดงแล้วก็ซันเบิร์ดนะครับ ซันเบิร์ดนึกออกบ่พี่น้อง ใบถืกแดดตั้งแต่เว็นตกมันสิเป็นนะครับ ใบก็สิไหม้เขา ซันเบิร์ดเขาเอิ้น มาหนาวมาน้ำหมอกกระทบนะครับพี่น้อง เราต้องป้องกันไว้ บางเทื่อก็บางอย่างก็ป้องกันบ่ได้ครับ ธรรมชาติ เฮาเฮ็ดให้ทุเรียนเฮาสมบูรณ์ไว้ดีที่สุดครับพี่น้อง ถ้าเฮาเฮ็ดบ่สมบูรณ์ โรคภัยก็เข้ารุมเร้าครับพี่น้อง นี่ล่ะ เทคนิคดีๆ ก็เอามาฝากพี่น้อง เกี่ยวกับทุเรียนเนี่ยนะครับพี่น้อง ถึงรอบนี้เฮาเอาดอกบ่ได้ เฮาก็บ่ต้องเป็นหยังครับ บ่ต้องไปซีเรียส รอบต่อไปเฮาก็เอาได้อีกนะครับพี่น้อง เพราะว่าเอารอบนี้บ่ได้ ถอยน้ำบ่ได้ ฝนมาเฮาก็เอาต่อไปครับ เฮาก็หยุดต่อ ช่วงนี้ก็บ่ได้ใส่ปุ๋ย บ่ได้ใส่ดอกครับพี่น้อง บ่ได้ใส่ หลังจากใส่ผลมาแล้วก็เป็นใส่ทางใบไปแทนครับ สะสมอาหารไป อะมิโนโปรตีนแน่ ปุ๋ยทางใบแน่ แล้วแต่พี่น้อง แต่ละสูตรก็บ่คือกัน แคลเซียมโบรอนครับ ฉีดประจำครับ ทุก 10 วัน 7 วันแล้วแต่ครับ ฉีดอาหารรองครับ ธาตุอาหารรองครับ ฉีดทางใบครับ ช่วงนี้ทางดินงดก่อนครับพี่น้อง เพราะว่าเฮาสิเอาดอกนะครับพี่น้อง ช่วงนี้ทางดินงด ใส่ทางใบแทนครับพี่น้อง เกษตรทฤษฎีใหม่ก็มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่ง เดี๋ยวถอยน้ำเปิดตาดอกก็สิมาลงให้พี่น้องเบิ่งอีกว่าจักมื้อจักมื้อมันสิออกครับ เกษตรทฤษฎีใหม่ก็สิขอจบไว้ส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ ขอบคุณที่ติดตามทางช่อง YouTube นะครับ